ศิลปินบ้านนา หน้าตาบ่สวยบาดใจ กลางวันอยู่กับนาไร่ กลางคืนแสงไฟส่องตา อยากมีผู้บ่าวจริงใจ อยู่ไกลยามไปยามมา เห็นแต่คนมีภรรยา ยืนสบตาอยู่ข้างเวที สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าของวันอังคารวันนี้เนาะพี่น้องค่ะ ตื่นมาก็พบพ้อกับเจ้ศรีอยู่กลางท่งกลางทางละพี่น้อง ลงมาสูดอากาศบริสุทธิ์แน่ ตื่นขึ้นมากับหายใจบ่ค่อยสะดวก ออกอาการเมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เฮิงปานใดสิได้เหื่อได้แฮง ได้แฮงมาจักหน่อยไปเฮ็ดเวียก เพราะว่าเมื่อยอีกแล้วค่ะ <coughs> หายใจฝืดใจตันพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกลงมาพอซื่อ ตกลงมาพอแต่ได้หวดซื่อๆ อ้อยหญ้าบ่ฮึแนวใด ฮึสิอ้อยข้าว เจ๊เจี๊ยบแชทมาตั้งแต่ตี 5 มาชวนว่าไปหาเห็ด เห็ดเผิ้งออกว่า โอ้ย คือเมื่อยแท้พี่วะ ลุกก็บ่อยากได้ เมื่อย เมื่อยนำชีวิตพร้อมเดี๋ยวนะ ได้สิแข็งแฮงปึ้งปังปึ้งปัง เฮ็ดหยังก็บ่เมื่อยคือบ้านคือเมืองเขานี่ โอ้ย คองถ่าฝนนี่ก็ส่ำคองถ่าอีหยังเอาโลด ตกลงมาแล้วก็แห้งๆ ให้แน่กว่า มาแช่ข้าวในนาให้แน่ๆ คันแช่นี่หญ้าก็โยบลงแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวอยากงามก็บ่ได้งามแหละ จากที่เป็นสีเขียวก็เริ่มเป็นสีเหลืองอีกแล้ว ข้าวก็ได้ แต่ว่าข้าวของเอื้อยที่ดำนี่งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย กำลังติด คันฝนมาน้ำแช่แล้วก็หว่านปุ๋ยเลยนี่ โอ้ย ปลาซิวก็ตายฟูน้องอยู่ น้ำมันแห้งเบิด อากาศก็มืดครึ้มอยู่นะ ตกแห้งๆ นี่ก็บ่ มีแต่ฟ้าแตกพี่น้องค่ะ โอ้ย เนี่ย ข้าวกำลังอยากงามพี่น้องเอ้ย ข้าวหว่านก็ได้ ปีกายนี่บ่ได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าปีกายนี่นะ ปีนี้มันใหญ่ขึ้นวิดหญ้าแหละ ขุดไปใส่อีกแล้วบัดนี้ คันสิได้แฮงแน่แล้วก็หาขุดนั่นขุดนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำนางเด้นี่ เฮ้ย เมื่อยนำงัวอีกนี่ก็พอโพด โอ้ย น้อยๆก็เก่งซนสาดกันเจ็บแข้งเจ็บขาอีกแล้วเนี่ยนะ ตัวน้อยๆนี่เก่งกว่าหมู่ บัดตัวใหญ่ๆโง่กว่าหมู่ โอ้ย สมควรที่เขาสิซนนั่นแหละ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้หยังกิน คือว่าอ้ายได้กุ้งมาฮะ ทำกุ้งเต้นกินก่อนพี่น้องเอ้ย บำรุงกำลังด้วยกุ้งเต้นซะก่อน เพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรง คือสิบ่ได้ไปทางใดละมื้อนี้ก็ได้ เอื้อยก็ยังบ่ทันได้ ยังมางอยอยู่ มื้อนี้สิพาไปกินกุ้งเต้นนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง วันนี้เจศรีจะมาทำกุ้งเต้นพี่น้อง พี่อ้ายเลี้ยงไก่เพิ่นเอามาให้พี่น้อง เพิ่นใส่ตุ่ม เพิ่นใส่อะไรกัน โอ้ย สวยอยู่ บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้ยุง ล้างกัน ล้างกัน แต่ว่ามันอยากเป็นแก้มเป้าอยู่นะ วันนี้จะมาทำกุ้งเต้นกิน แต่ว่าในเฮือนบ่มีผู้กินนำเด้พี่น้องเอ้ย อ้ายก็แพ้กุ้ง เอื้อยก็กินบ่ได้ หลานก็มันบ่อยากกินน้ำกับกุ้ง มันก็บ่ค่อยกินคือกัน ป้า สิกินผู้เดียวสิกินเบิดบ่คะ หลายๆ โอ้ย สั่งแต่มันอยากเป็นกุ้งหนอง ต้องได้หั่นออก แก้มเป้า แก้มโต กุ้งเต้น หาว่าได้แฮงเนาะพี่น้อง หาว่าบ่เมื่อย เศร้าเมื่อยบ่จัก นะพี่น้องเอ้ย เตรียมของซะก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ด้วย ตะไคร้ก่อน กุ้งสิเซาเต้นแล้วล่ะ หั่นหอมไว้ก่อน ใส่หอมเยอะๆ เนี่ย หั่นพริกใส่เยอะๆ กับเผ็ดบาดนี้ เผ็ดแล้วก็สะเอิดทบๆ คือมักเมื่อยแท้ เบิ่ง ตื่นมาสิได้เหื่อได้แฮงเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่บ่มี กินแล้วแล้วก็ได้แฮงไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยูนะคะ เต้นซัวๆ พี่น้อง ไม่ใส่เปลือกนะ นี่แหละเขาเอิ้นว่ากุ้งเต้นค่ะ เอ้ย ใส่มะนาว เอาแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ จะได้ดับคาวค่ะ แต่มันจะมีตัวที่เป็นแก่นเต้า ใส่น้ำปลาร้าน้อยหนึ่งนะพี่น้อง บ่มักใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลาส่วนหลาย ใส่น้ำปลาร้านี่นะ โอ๊ย ทำไมมันมีกลิ่นโตโต ส่วนมากสิบ่ใส่น้ำปลาร้า มักใส่น้ำปลา เดี๋ยวเค็ม เค็มเค็มอร่อยดี ผงชูรส ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว โอ้ย ข้าวคั่วนี่ก็ข้าวแกแหลมเนาะ นัวเลย โอ้ย เป็นตาสิบ่แซ่บนะข้าวคั่วนี่แหละ หอมแล้ว เป็นเด้อ ชิมก่อนนะคะ ขอน้ำปลาอีก บ่อยากยาวค่ะ เปรี้ยวได้แล้ว บ่มีผู้ใดกินนำดอก คนเดียวก็กินคนเดียว ใส่ลงไปนะคะ มีอะไรก็ฮุบพึกฮุบพึกใส่เลย กินบ่เบิดก็ขั่วไว้ค่ะ มันหลาย มีไว้กินนำ ตักใส่ถ้วยนี้เลยค่ะ ก็ยอดกระถินนะคะ มา มา มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีผู้ใดกินนำดอกค่ะ ข้าวแผ่กุ้งค่ะ มีพลัง ดิบที่กินได้ก็คือกินได้แต่กุ้งนะพี่น้อง เรื่องอื่นบ่กล้ากิน เป็นลาบ ลาบเนื้อ ลาบเนี่ย ซกเล็ก บ่กล้ากิน บัดกุ้งก็กล้ากินพี่น้อง ที่จริงมันก็ดิบคือกัน สดใส่เลยค่ะ เฮาบ่ต้องยอม เฮากินผู้เดียวบ่มีไผญาติ มันเป็นอะไรมันคือเมื่อยค่ะ อร่อยนะคะ ทำเองกินเองอร่อยดีค่ะ ถ้าเข้ากับพี่พักอย่างนี้ค่ะ ปีนเอาใบมะกอกหรือก็ไปปีนเอายอดกระถิน อะไรวะ เพิ่นใส่ตุ่มเอามั้ง ให้น้องเพิ่น บ่มาคอยมีคนไปสอบ ใบมะกอกมันผสมวะ กินได้แห้งอะไรไปหาเกี่ยวหญ้าบัด หาเกี่ยวหญ้ามาให้งัวต่อค่ะ ฝนก็ตกลงมา พอซื้อพี่น้องเอ้ย พอห้ามเขาซะ ก็ยังดีที่ตกมา แต่ก็บ่แห้งมีแต่ฟ้าแตก ฟ้าแตกแล้วก็ไฟดับบัดนี้ ฮ้อนว่าซั่นมาขึ้น หายใจก็บ่อยากออก ข้าวมันก็จะมันติดมือ มันก็กับมันอ่อนมันบ่อยากส่ง ให้เจ๊เจี๊ยบเพิ่นไปหาเฮ็ดแต่ตี 5เพิ่นแชทมาว่า มันบ่ไปบ่อีน้อย เจ๊สี <laughs> บ่นอนดมจะดมอยู่ เมื่อยลุกบ่ได้มัน หายใจฝืด เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าคันได้สิเอาขึ้นไปสู้แกง มันฮ้อนมันอ้าวหลายมันเฮ็ดออก เจ้ศรีไปหาเห็ดมันบ่ค่อยหมานจักเทื่อ แต่ว่ากินก็อิ่มเร็วเร็ว แน่นท้องตึงกันละค่ะ เช้านี้เราก็จะมาเพิ่มพลังด้วยกุ้งเต้นนี่แหละค่ะ แต่มันนอนหมดแล้วเนี่ย แล้วก็สิได้ไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุกแล้วพี่น้องเอ้ย งัวก็หิว สมมาพาควรแล้ว คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะ มากินกุ้งเต้นอ่างซื่อๆ มื้อนี้ <laughs> กินก็กินผู้เดียว กินผู้เดียวก็อร่อยได้ค่ะ เสร็จแล้วก็สิได้ไปหาเกี่ยวหญ้าต่อแล้วพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ